ไหนๆพี่พอก็หยิบมาแล้วอ่ะไหนๆก็พูดถึงแล้วนะคะเหรียญปลอดภัยก็เดี๋ยวขออนุญาตโชว์เหรียญประสบการณ์ละกัน
แต่ว่า ใช่อ่า ครับ อืม อืม
เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญปลอดภัยบล็อกแรก
อืมครับ
รุ่นแรกเลย
ที่หายากมากมากมากอืม
หายากมาก คือจัดสร้าง 1,000 ก็จริงนะคะ แต่อะไรบอกเลยว่าที่หมุนเห็นหมุนเวียนกันเนี่ยแทบไม่มีเพราะว่าเป็นเหรียญที่ใครที่ได้เช่าได้สะสมไปเนี่ยเป็นเหรียญใช้ค่ะพี่พอ
อืม ครับ
เป็นเหรียญที่แบบ ไม่อยากปล่อย
อันนี้อัปปาก้าเดิมอันนี้เหมือนชุบ
อันนี้คือถ้าเป็นบล็อก1กับบล็อก2จะไม่ชุบ
อ๋ออันนี้เป็น
มีแค่ 2บล็อกเท่านั้นที่ไม่ชุบ ที่เหลือจะชุบค่ะทั้งหมด
โอเค เพราะว่าถ้าชุบปุ๊บจะเงาแวบเลย
ใช่จะเงาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผิวเหมือนผิวเปลือกส้มผิวหนังช้าง
โอเค อืม ครับ โอเค
ใช่ อันนี้เป็นเหรียญปลอดภัยบล็อกแรกบล็อกที่1อันนี้ไปยืมพี่เอมา
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหยินดีกับพี่เอด้วยนะครับ
4-5 แสนไม่ขายนะพี่เอบอก
อือหือไม่ได้ยินเลยทีเดียว
แต่ใครได้ 6 7 8 แสนพี่เอก็บอกว่าขอเลขบัญชีเลย
<laughs> ก็ วันนี้ก็เต็มอิ่ม
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณน้องไดมากๆ